กราบสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ วันนี้เรามาศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของกลุ่มชาติพันธุ์ ชาวไทยเชื้อสายเขมร ในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ นะคะ ในพิธีกรรม ว่าด้วยเรื่องการแซนนะคะ หรือการแต่งงาน นะคะซึ่งถือว่า เรามาที่นี่เราจะเห็นถึง บ้านนะคะลักษณะแบบเขมรโบราณนะคะมักจะยก สูงนะคะแล้วก็จะมี เกวียน นะคะเกวียน เพื่อเป็น พาหนะในการขับเคลื่อนนะคะเทียมด้วยกระบือหรือโคนะคะก็จะเป็นเครื่องมือนะคะในการทำมาหากินในการเลี้ยงชีพต่างๆในการโม่ ข้าวนะคะหรือ รูปแบบต่างๆด้วยทีนี้เรามาดู พิธีกรรม ของกลุ่มชนชาวไทยเชื้อสายเขมร ในบริบทบ้าน นะซึ่งน่าอยู่ มากทีเดียวนะคะทีนี้วัฒนธรรมกลุ่มชาวไทยเชื้อสายเขมรนั้นมี การกำเนิดโลกและจักรวาลของการอยู่ร่วมกัน นั่นก็คือเมื่อเกิดมาเป็นหนุ่มสาวแล้วก็ต้องมีการแต่งงานนะคะร่วม เขาเรียกว่าร่วมหอนะคะร่วมกันใช้ชีวิตนะคะใช้ชีวิตร่วมกันของหญิงสาวที่มีการ รักกันนะคะดังนั้น ในวัฒนธรรมการแต่งงานของชาวไทยเชื้อสายเขมรนั้นมักให้ความสำคัญกับ พูดผีวิญญาณบรรพบุรุษ นะคะซึ่งพูดผีเหล่านี้นะคะมีอำนาจที่สามารถให้คุณและโทษได้และกลุ่มชาวไทยเชื้อสายเขมรเองก็ยังมีความเชื่อว่าอำนาจของพูดผีเหล่านี้นะคะสามารถนะคะ สามารถที่จะให้คุณในการช่วยปกปักรักษาเกื้อกูลนะคะดูแล ให้ชีวิตคู่ของตนนะคะจนถึงลูกหลานเนี่ย มี ความมั่นคง มีความแข็งแรงและก็มีความยั่งยืนดังนั้นเรามาดูในบริบทพิธีกรรมการแต่งงานของกลุ่มชนชาวไทยเชื้อสายเขมรนะคะ เสากลางนี้นะคะจะถือว่าเป็นยอดชัย นะคะเป็นเสานะคะที่เรียกว่า ประดานะคะหรือ เสาในการบวงสรวง เสาในการบวงสรวงเนี่ยเชื่อว่าเป็นการบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่เป็นเทวดา ที่อยู่บนอากาศ ไม่ว่าแต่จะมี วัสดุสิ่งของอุปกรณ์ที่ถูกใช้ในการบวงสรวงนี้ก็คือมีเหล้าขาวนะคะ มีขันห้าขันแปดดอกไม้ธูปเทียนผ้าขาวนะคะ มีขนมข้าวต้มนะคะ แล้วก็มีเงินนะคะด้วยนะคะ ซึ่งบางที่ก็อาจจะใช้ดอกมะพร้าวนะคะอ่อน ถือว่าเป็นดอกไม้สวรรค์ดอกไม้ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยใช้ประกอบนะคะในการบวงสรวงประตูหรือตัวข้างบนนี้นะคะ ดังนั้นหมอผู้ทำพิธีกรรมนี้นะคะ จะเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ที่รู้ศาสตร์นะคะ รู้ศาสตร์การกำหนดวันเดือนปี การกำหนดวันเวลานาที และเป็นศาสตร์ว่าด้วยเรื่องของการเรียกขวัญฮาวปลืงนะคะ หรือว่าด้วยการขับกล่อมหรือเชื้อเชิญดวงวิญญาณนะคะของบรรพบุรุษเนี่ยให้รับรู้ถึงการแต่งงานของหนุ่มสาว แล้วก็ให้มารับเครื่องเซ่นไหว้ ในบริบทของการแต่งงานวัฒนธรรมของกลุ่มชนชาวไทยเชื้อสายเขมรนั้นนะคะ จะเป็นการถือ นะคะ ถือสนาก ถือ ที่ใส่ปูนนะคะ สนากนี้นะคะ หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ หมายถึง การอยู่ร่วมกันด้วยคุณธรรม แล้วก็ขาดจากกันไม่ได้นะคะ ไม้สนากเนี่ยที่ใช้สำหรับหนีบหมากเนี่ยนะคะ มันจะต้องอาศัยซึ่งกันและกันด้านบนและด้านล่างนะคะ แล้วก็ที่ใส่ปูนนี้หมายถึง การรู้จักเก็บทรัพย์ การรู้จักเก็บออมนะคะ นา ไฟในอย่านำออกไฟนอกอย่านำเข้านะคะ เป็นผู้ที่มีความมิดชิดนะคะ เพราะว่ามี เป็นครอบครัวแล้วนะคะ จะเป็นคนที่ทำผู้หญิงจะทำอะไรที่ตามใจตนเองไม่ได้นะคะ ต้องเป็นคนที่รักนวลสงวนตัวนะคะ แล้วก็เป็นคนที่จงรักภักดีต่อสามีและครอบครัวนะคะ รักษาชื่อเสียงกิตติยศของตนเองเอาไว้ เครื่องประกอบที่สำคัญนั้นนะคะ ก็จะเป็นข้าวเปลือกนะคะ ข้างบนเนี่ยจะเป็นยอดไข่ นะคะ จะเป็นไข่นะคะ จะเป็นไข่ไก่ จะเป็น สัญลักษณ์อย่างหนึ่งในการเรียกขวัญ แล้วก็ใช้ในการประกอบพิธีกรรมไม่ว่าแต่จะเป็นพิธีกรรมมงคล พิธีกรรมบูชา และพิธีกรรมเซ่นสังเวย หรือพิธีกรรมบอกกล่าว ล้วนแล้วแต่บริบทของข้าวสารเนี่ยกับไข่เนี่ยจะถูกนำมาใช้ในการประกอบพิธีกรรมลักษณะเช่นนี้เสมอนะคะ แล้วก็หัวหมูนะคะ เครื่องบายศรีนะคะ ลักษณะแบบนี้เราอาจจะเรียกว่าบายศรีได้เช่นเดียวกันนะคะ ใช้สำหรับการบวงสรวงทิศต่างๆนะคะ อันนี้ก็คือเครื่องประกอบพิธีกรรมที่จะเป็นขนมข้าวต้ม นะคะ ที่เป็นขนมข้าวต้มที่เรียกว่าขนม ว่าด้วยเรื่องของ ความโชคดีนะคะ เป็นชื่อขนมนะคะ ขนมโชกนะคะ ขนมข้าวต้มนะคะ ขนมมัดอะไรต่างๆเนี่ย ถือว่าเป็นขนม ที่มีความหมายปรัชญาว่าด้วยเรื่องของความโชคดี ความร่ำรวย ความมีอยู่มีกินนั่นเอง ในบริบทของการแต่งงานวัฒนธรรมกลุ่มชนชาวไทยเชื้อสายเขมรนั้นมักจะถือผู้เฒ่าผู้แก่ผู้อาวุโส มาร่วมในการประกอบพิธีกรรม ในการมัดแขนนะคะจองใดนะคะเรียกขวัญเนี่ยเสมอนะคะเพราะวัฒนธรรมเขมรโบราณนี่จะให้ความเคารพกับสตรีเพศ และให้ความเคารพกับผู้อาวุโสค่อนข้างมากทีเดียวนะคะ ดังนั้นการนับถือผู้อาวุโสเนี่ยถือว่าเป็น คุณภาพและก็เป็น กุลบุตรแล้วก็เป็น ผู้ที่ให้ความเคารพนะฮะแล้วก็ยังถือว่าเป็นการ แสดงความอ่อนน้อมถ่อมตัว แล้วก็แสดงถึงความมั่งคั่งบริบูรณ์ ความสงบสุขในบ้านเรือนเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็มาเจออาจารย์ยโสธราว่าด้วยเรื่องของพิธีกรรมแต่งงานของกลุ่มชนชาวไทยเชื้อสายเขมรนะคะ ที่มาของวิดีโอภาพนี้คือพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ จังหวัดสุรินทร์นั่นเองในซุ้มของพิธีกรรม แต่งงานของกลุ่มชนชาวไทยเชื้อสายเขมรจังหวัดสุรินทร์นะคะ